อืม
มากินข้าวพี่น้อง เอิ้นกันกินแต่ข้าวต้มไข่ลวกผัก ต้มปลานิลนะคะ ต้มหน่อไม้ ป่นปลานะคะ
หมอข้างดำ
อะไรนะ คั่ว คั่ว คั่วปลาซิวบ่ คั่วไข่ปลาบ่
หมกไข่ปลา
แซ่บบ่พ่อใหญ่นี่ คือใจกินบ่ายบ่ายเถอะเบ้ย
หมกปลาซิว
ปั้นข้าวแหม เบิ่งพี่น้องปั้นข้าว เบิ่งพี่น้อง แซ่บไหมไอ้เธอนี่ แซ่บไหมเพื่อน
หมอข้างดำ
ปลาหมอคางดำบ่นี่ <laughs> ปลาหมอคางดำเพิ่นว่า
สดสดหนึ่งเบ้าซ่อนมากกันจน
เอ้า
เหนื่อยว่างอยู่
อันเด้ช้อนก็ได้ โอ้ หากินเองก็บ่เป็นเนาะ ช้อนนี่ก็ได้เนาะ
อืม
เอ๊ะ
เอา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 
นี่เครื่องการทำแล้ว
เอ๊ะ
มา มา ยามกินข้าวแล้วมากัดกันนะมึงอะ
เรียนด่าคนไปแยกวะ
แซ่บๆเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ขึ้นต้นใหม่
แซ่บๆนำกันต้มปลานิลนี่ค่ะ
มันไม่กินข้าวนะ
ต้มปลานิล อื้อ แซ่บขนาดเลย
อืม
แม่เองเอามาให้อยู่
ไม่เป็นไร
เอาซดน้ำปลานิล
อืม
ซดต้มปลานิลดูพ่อใหญ่นี่ แซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บบ่ ซดเบิ่งดู แซ่บบ่
โอ้
ขึ้นต้น
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ สมเอื้อหวยพอดี
แซ่บก็กินหลายหลาย <laughs> กินหลายหลายอ้วนอ้วนท้องใหญ่ใหญ่ <laughs>
เร่งมาทางใหม่
กินเยอะเยอะเนาะจ้ะ ทอดต้มปลานิล โอ้ย
ขึ้นต้นใหม่
โอ้หน่อไม้
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ
เอามาไล่ต้น
เขา เขาให้กินผักก่อนกินข้าวเพิ่นว่า คนเป็นเบาหวาน อืม
มันก็ได้
เมื่อใดไปเอามาติด เอามาเขาล็อกไว้บ่
ป่นปลาอื้อฮือแซ่บขนาดเลย
เพื่อเขาล็อกไว้บ่ ล็อกยังไง
ลวกผักพี่น้อง
คนปลาทู
ผักต้มไข่อื้อฮือ
ผักผัก
อาหารบ้านบ้าน กินนำเลยค่ะ กินนำถ่ายนำ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ กินหลายหลายคนเนาะ
เขาเมา โอ้กวนได้กันอยี่หันเลยมัน
กินเยอะเยอะ กินเยอะเยอะของ มีแต่ของบ้านบ้านพี่น้อง อาหารเราต้มไข่ก็คงเป็นประจำ เพราะว่าไข่มันถูก ถูกเพิ่นว่า
หมกปลาซิว
อันนี้ก็คือป่นปลาทูนะ
ปิ้งหมู
ป่นปลาทูนะคะ
มาแล้วคนหนึ่งเห็นมากินพร้อม
แค่นี้ก่อนนะ